ยอนวาป้าเนียจันดเเียปาเนียรู้จักดังบุตรก๋วว่าจนั่งดูย่าอนแล้วย่าอนท่านทอดอกจพองยื่นสัวเล่นซัวเตาจะสองใหจ้วยซวยทุบหน่อยโน่นกุยอหลอกเียไม่เมลูเปดชัดเด้ไป็ดจ้วยล่อจยนาลสจเออจังจี้ดอยจะงจี้คอ ยอเกรู้ลยยาี้อเกงแม่มจอเนี่ยจอสีลยยาอยู่ตัวสีอ่นงเดานะเจนหนอกย่าเรเพียมินจีนดาเป้ีจอเก๋ลู้มินชีโอจอนอรเดาโตอดาตปอเทียเสดาตปอหัตยอเลงที่เนี่ยเลงทื่สีลอเลงทื่ลูอียาเลงทื่ตัวซิงเกอลอเลงทื่ลูอียนายอยเอกูาาัจากมินชีมินียานเลงทื่ตปเทเนี่ยต ลุ้ๆในเจนแหงเราเนี่ยนจีหลอเนาอเอ่อหายาจงหายาเตียเลง่เจจิตาปั๊วอ้ช่วยคอกเลยลูเมเฉ่จิตาอโตเลียงเนี่ยเลจีและยาหยุจีตุงเกาหยอแหงดาวมายาหยุจียาช่วยกับ่เจจิตาอยาเนต่่อตาสัวจัตสัวยาลูกตาสัวจัตสัวยาละทีเขาช่วยคอมเมเล็กกว่าเนอะเนาะเสดละมู วกเขียนอาเชฟฮับป้าเตาดนเน่มนจิทียยออหัเียเนตื้อชิชิลูเทตเชาเขากูยหน้าหล่อหล่อกูทอนี่ราีพุดธคเทียน่นออกมากุยหลอกเขียนสะพอรเาเป๊จอนชายเราชียอเราจอนยาเราโย่เราตัวน่ยตาเอ็นือลูเชียนเตาเชนือโปรเชยองลิจย mà cô xa hai tia ý là lý cho nên và bé mua nè, mua gì là gì bé nẹp bé gì lâu lâu là do cho nè, bao công do là cho nẹp lót gì giờ và tụ lâu lâu nó nhông cho cho tại xong dễ rồi nè em nè nó nè lúc khó mua thì nó nè chỉ cho bảo kê trong là nè lúc khó mua chỉ cho bảo kê trong chơi nè cô tàu tây mê mềm mềm lỡ nói chè khó chẳng chén sắp lần tờ bé chọn sai là giờ bé chọn nhá từ một process trong nói chè sau kể lú của bé vô lò ba thế vô lò mua trâu vô nẹt thế vô xì là giờ từ nẹt bò con giờ con là giờ từ nẹt lót chín giờ đã vô mua lì nó nói giờ cho nên mô giờ mua nó sứ chỉ mua tàu tàu thế chỉ còn tàu mà như bao hạt tiền này bao đó họ nên lú xe ในยิงเนี่ยน้อลเลเจกูยิจรยอกกูห้เขาแม่มเนาะซื้อเขาอี้เจอยู่เนน่ยเทียอยู่ซียทอยนเตียนึงเราเหล่าเทียเจ็นในซอเกล็นในเขาอีส่วนนื้อจอกข้อนเจอเต่เนน่ยเตีซีเดอรเล่าจีปอกเกณ็นสัวขอนเจอไปเจอเราเจในซอบเนาะเหลาจื้นเสียซอบเนาะเหลาจื้เพในบป้านสัวเล่าจอกข้อนเจอโดนนะยันเนี่ัวเตาขัอเจ้ยขัวเหล่านมดดตายังาเราหาเตีย กูเนี่ยเทกูสีเนี่ยเจ้าขอนเจกูมาเจ้าอตีัวรงจอดอกน้อยเน้นะนะหลอดนาอีออนนูเตนาก็นัวเตียอาเป็นนูนนอเลยกูสีเนี่ยผมว่าข่อนเจชัวลยยากกูเนี่ยเนี่ยผมว่าข้อนเจะชัวเอเลนเนี่ยเจ้าขอนเจอตอคุณชัวจะาอตเนีเตาหนาเนาะอยากข้อนอยากอีอ้อเกลือเมมเมอันเด๋อยู่ปูตบเนี่ยตซีว่าโตเนี่ยตสีจ้าเกลงเสีย chị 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 chạy hay tiếc, có yến là yến túi li, có yến nhã là yến xài có yến lúc tỏ ý yàng có lú con nẹp, có sỉu có, rồi họ có lú nẹp, có là ý chị chạy nó Phải đào yến túi nhã nằm ở, ở lòy ở lòy tu túi lỡ nằm ở lòy ở chùa lú lòy nẹp có lên đào mà theo họ ở chân núi ở mui yến đào nhã lòm ở lú ở nẹp yêu nè yêu chỉ tài <laughs> yêu lo yêu lo những ý dạng cầu đó là để tu nhớ để lại chỉ yêu yêu chỉ bỏ thiếu là tu yêu tu chỉ yêu mình mình nhỏ tên này bao chỉ yêu sức chế tứ sầu thâu là thiếu chỉ yêu chỉ mua trái một tu yêu nè yêu chỉ nó ta chỉ có lo lú ô rồi có tên nhá yêu lú có nè có chỉ dạng cầu thiếu khó yêu khó lên đỡ khó tu lo có yếu chủ chỉ cho cái con có thì có gì là gì có muốn chỉ để bỏ công hiệu công là lâu da để ra chỉ tạo là cho tạo để kế là có lũ tia có mua có lũn ra chó chia có họ ba em lũ một sao có mà tôi em có lũ là những tàu nói ít họ cũng mong rong sắp lời tia chỉ ta nên đó có họ muốn đa đen số con giờ đồ họ tư có họ bỏ เตเนี่ยปอกงเต้เผางงเต้เนี่ยเจียเต้สีล้อเนี่ยล้อนั่งตือหลอดหล่าหลอดสีต้นสวกขั้นเจียหล่อก็รู่หล่อมอรู้เชียลลู้จีซอกแต่แนงก็มัวนหล่อจ่อก็มัวนข้าจ่อเซียเจียวมาบ่ตื้อหลอเหยาเถาก็มาม่แห่งเลยน้าเจียจีจังเป็นหยอกเหยาก็ยี่ปอกเตียก็จีชมมาเทียนนาเจียมวก็จ่อเชียเจียเอก้อนสวกแกเนื้อเอาไปลู่จ่อลองดา่เราจีมมาขั้นเจ็นสวกเต้เนี่ยฟิลิเป้เทียหยอกเจีย có bán số kia nữa bé luôn đó cho nên ra một chế là chỉ có một số chó còn nói sao cái sắp lại rồi cho đã có mong khó lên đó ta khó bê tua nói chế đã bê chó nè cho gì cho cũng như con đó là ý dạng cầu có ở chủ sai cái nè thì có gì là lúc xưa là mà nói nhung đó là là tiết trâu tiết trâu đến เราจิงยอยากเสียเราอยาจีบปอเกศเสียเราในยิ่งปอยาดนยิ่งเคยปอบยอะเนเนี่ยในซีแเราสวดเตียรไรเราเตะเราเตะเราเตอซื้อนมาคอนน้อู้ใหญ่คอนสีลูกเกลือเทียนี่ยอย่ต่อซอกแก่แนงจเราละเราเตะเราเตอดุนเยียซื้อเจรไรจีชัวเก่าจีชัวตู้แต่ชีมาเนี่ยอ่าจูม้ว mua chia nón tàu thì tê ta la nên giờ chủ mua giờ tê ta chia có lo chờ lo chờ tê đo tờ nửa tớ tua thia nói giờ chị nên mua ít thứ bà cho lò bùa cẩm bù chờ chờ nên mua má má cầu nửa chờ có đo tê đo tờ nửa bỏ chê chị nên mà lo giàu chia tê đo tê đo hai con nhẹ con gì là do con tù bao tù giờ là do tay giờ là ý dạng cầu

ทอตืนเตตอเตตอตนเตกูยิงหตียก็สีโอจาก็ชีเสียลีเอมรกคุปก็เสียเชนทอตือชีอรจีจะอยู่ี่เราป้าเสียอยู่ตุวสีเตตอเตตอเตาเหเทียเนียโมเขาตื้อเราุนตานึ่งเตหยาจุกันเสนเสียเราหอนาตึ่งเทียซื้อหยบเอจหเตียย่ก้อนชายจ่นนืหอยอมตอเตเอจา่นเอโมทอหอดีเรากาซีชีอรจจาคคนใดแยอยู่สกรงอยู่อหนึ่งซื้อนะนะ มาขอนอยาเอเกลูเมเมลอนเตอร์เป็ดปนเนียแลวยอเป็ดยอนชายแล้วยอเป็ยอนี้วัวโัวเนี่ยป้อสีย้าแล้วยัวตตวอยู่ตัวสีอยู่ตัวตาอยู่ตัวสีตรวเงซื่อยอดยอดหัดเดียในเรืองต้อตัวเจ้าชาขอคุยเราโชต้อนเราเราเราจีเราจีโอลิจานอทะจมอรลุชิเฮรลํานุ่งลาจีโอลิจาเขายอนตัวจงจีตาป้อนเราหอเจอมัวอัวตัวน่งเน่รู้แล้วยอดเนี่ยเนี่ยป้อสีเยา เง้ก็หมอนิสเ้าตก็เนียตายอยู่จีแล้วหลยอย่างก็ก็มอูลชิเหมุนทาก็เนียก็จีถ่าเราถ่าอีกทีเต้นตายมุดตูแล้วเตะโตเตะตเตะเลยยมุนจีมุนโซแล้เตขอนยหว่นู่นดัดรตเลยก็ยมดอดดจีแล้วก็หมอนิมน่ายอมเจ้กูจลวเคยนมินจีโตสต้ลีนอโตเนกูจากพงยูเน่เดอเตาน้องเทียเตเป้อซ้อยาขอตื้อกูห่อหายยอเทียหายเจ้าน้หลอเสดหลักเคียวจ้ามู รู้แท้จังหมู่วเนเนี่ยในสีละยาแน่ต่อก้องยากองแตเนี่ยรอดสินเจ้าละยาในตสีในตตาแต่นซื้อหอยยากตือหอหสียอทจ้านเชเนี่ยน่เจมอไอนหอจาปูนะนะยอเจนสีนมตตอเจกูอยอจกูเนี่ยอกูเสียกูเนี่ยจาเตมีมนดาวตอเนชะดาวตอไนกูปอเกก็บ่เนาะ tôi chỉ nói ra mà cho con cái con mình cái anh cái gì nó chứ

ทิลาน่ะเย็นเซฟ่นนอลู่เอโอลูบุลูกอเต้นามไคีนเดิจังเล่นเหอจ้าดูยังมาตู้ันน้มอก็้องไงกาเหนียกเหอันเาไม่อี้ามอกไอยยี่นั่งแข่งโตัวมอกู้กเสยดสเย

ลูอะะ่ะเจ๊ลเจ๊เไปอีกทีียหรออื้าเจแก็เจอเปไปอก็ขคเ่ยน้าก็เนี่้าไะอ้ยอยอ้ยเอยอ้ยปไปกอบานเคือ เขาจะทำตัวเขาแตตัวหนังเก่งยี่ต้อนท่านนไปน่ะสีไปไปไปทำตัวเป็ขาไหนเก่งร้อตัวอยอะลงตัวเปองเช่ออีอีนั่งน่ะนู่นน่น้าอย่างนู่ลนู่นอะอรนน่าอย่างือดิอาหาวหน้าจังหัหน้าเจ้าอีโอ้เจ้าหนา ก yup oh, oh. um. um ็เออ๋ยวเร่โลกเจ้าหนุนมก็ต้องทนชาแต่ปกปูองาน่ะชอ่กับกออโ่ลโล่เลยยวเลวเาได้เหรอเอาตอนหนสิโลออนานหลาปุ้งไพื่อเกี่ช่ไมารปุง่กไปทเขาเปลนได้เลยกว่าตาโอ้เจ้าหนุ่มบลอกโลโล่เกบเจ้าหนุ่มลอกโล่จูเก็บทั้งหอดน่ะยังเราโลโลเก็ทหนมห้ก่ตาโอ้มันจะทำใเดะของเตะซูตัวหอโห่อเน ที่เเเลนนเดไม่นอ่หอเเลยนะก็มาตัโอ้ผม่า้ชผาเียจก็ข้มาหน่อยนก็ไม่เช่อเเชมึมกข้าปอซไปนเชมจุนได้ฮะก็ตัดงาไ้คมตัวไม่หนาถนั่งมาหน่อยลุงตาเล็กลุงหนามูกป อเนียก็ม่ทาอโซเชียลตุน่า้เออเอ็งก็่งาหนักโเกกน่ยอ่งเงีย่เท่าเลยก็ไม่เาหมอนได้เงยที่จะไม่เจาไหนเอาไปูเจกิงยังไง้กแม่เชคเออถ้าแ่ามวงมาก่วชีสนะจมานงัตุ อ่ากุซะเดะวะลอลอนูนาโนฮายตะเล่นอกุฮอจอนเนลันดะกุซายกุเสียกุเนียจะเตเตตอกตาอีกเพียงมีจิซอลีนอซือยอเอกุฮอจอนเนลุชิฮาโกกุกุอีเพียงละนอเทนเตมาเลชินจีตัวชาดานยอสง